อะไรนะ บ้ามาบอกคิดถึงกันตอนนี้ได้ไง ฮะ
พูดอ่ะพูด
ให้พูดเลยเหรอ
นี่เปิดเพลงคู่เลย
กรี๊ดมาจ้ะกรี๊ดมาเลยกรี๊ดไง มันเป็น feel ว่า ฟินมาก น่ารักไหม สุดๆน่ารัก
เดี๋ยวนะ อยากจะกรี๊ดก็กรี๊ด
ใช่
อยากจะหยุดก็หยุดไปซะงั้น
สุดๆเห็นไหมล่ะ
น่า
น่ารักน่ารักไหม
น่ารัก น่ารัก
หมายถึงใคร
เนี่ย
แต่ประเด็นคืออะไรนะเข้ม
ครับ
พี่มีคำถามอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำแต่พี่จะเลือกถามแค่หนึ่งคำถามนะ เราจะปล่อยให้เขามาออกงานคนเดียวเลยไม่ได้หรือไงเราต้องมาตามเฝ้าตามอะไรเขาอยู่ตลอดเลยหรือไง
ข้างนอกมันอันตราย
เอ๊ะ
ไม่มีผมแล้วเขาจะอยู่ยังไง
พี่เข้มไปอยู่ข้างพี่อ่องครับโอเคครับ ใกล้ไปไหมอะ เธอไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นก็ได้ ไม่ต้องใกล้
ผมต้องต่อแถวเหรอ
เธอยืนปกติ
อ๋อ
เด็กๆหันหน้าทางนี้ค่ะ ทุกคนหันหน้าออกไปทีค่ะ นี่ฉันต้องคอยบรีฟทุกอย่างฉันเลย ข้อนี้ครับ หลังเสร็จงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์วันนี้แล้ว
ครับผม
คุณ
ครับ
จะพาน้องมุกดา
ครับ
ไปแสดงความยินดี
ครับ
ที่ใด
อ่า
ระหว่าง A ดินเนอร์ใต้แสงเทียนริมทะเล
นี่
หรือ B ล่องเรือสำราญชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา จะไปทะเลหรือจะไปแม่น้ำเจ้าพระยาหลั่งไหลมารวมกันสีฟ้า คุณต้องเลือกนะครับ
ครับผม
และ ผู้เข้าแข่งขันของเรา1 2ชูป้ายครับ เอาแล้วจะมีผู้ชนะ1คนแล้วทุกคน จะ A หรือ B
เอ
อยู่
เอคืออะไรนะพี่
แป๊บนึงเข้ม ว่า เห็นเข้มเงียบไปนึกว่าไปคิดอ๋อไปนึกคำตอบอยู่ว่าเอ๊ะอะไรนะ
ฮะ อ๋อ
A คือ
ทะเลใต้แสง
feel ว่าคุณก็คือพาขาว
ใช่
ขับรถจากตรงกรุงเทพเนี่ย
ครับ
ออกเส้น feel ว่าตะวันออกแล้วคุณก็ไป
อ่า
feel ว่า พัทยาแต่คุณไม่จอดพัทยานะ
ครับ
คุณวกรถกลับไปแล้วไปหัวหินดีกว่านะไปหัวหินแล้วคุณก็ไปจุดเทียนไว้ลมแรงเทียนดับนะคุณก็เลยจุดเทียนใหม่
เออ ครับ ครับ ครับ
นะแล้วคุณก็จุดเสร็จคุณก็เอาโต๊ะมาตั้งแล้วก็ดื่ม
ผมว่าไม่ได้ไปแล้วมั้งผมว่า
ฮะ
<laughs> มันมีแค่ทะเลกับแม่น้ำเจ้าพระยาบ้างที่ผมจำได้คร่าว
เอาล่ะ A คือไปนั่งกินใต้แสงเทียนอยู่ริมทะเลหรือ B คุณพาเขาขึ้นเรือ
ๆครับผม ครับ
แล้วก็ล่องดูบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
เลือกให้ดีนะครับ
ครับผม แล้วคำตอบนั้นอยู่ในมือของผม
และ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ตื่นเต้นหัวใจจะวายแล้วนะครับ
ครับ ครับ
คุณจิ๊บตื่นเต้นไหมครับ คุณจิ๊บตื่นเต้นเลยนะครับแต่คุณจิ๊บยังเคืองข้อไข่แดงไข่ขาวอยู่นะครับ คุณจิ๊บตอบ
คำตอบของผมต่อไปนี้นะฮะใครที่มีโรคประจำตัวให้ออกจากตรงนี้นะฮะ
Oh my god
หัวใจอาจจะวายได้นะครับ
Oh my gosh
มันเป็นสิ่งที่ผมคิดมาตั้งแต่บ้านแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลย
ผม
และ
จะพามุกไปที่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ขอทุกอย่างอยู่ในความเงียบสงบครับ
แป๊บหนึ่งเขาเงียบอยู่แล้วจ้ะ
อ๋อ
มีแต่เรานะจ๊ะจ้ะ
ครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เข้มตื่นเต้นจนเหงื่อออกจมูกหมดแล้วนะครับ
ครับ
และคุณจะพามุกดาไปที่1 2พร้อมนะ
พร้อมมากเลยเนี่ยตอนเนี้ยผมจะยกอยู่แล้ว
1
หนึ่ง
2ยกครับ
เอครับ
และผู้โชคดีหนึ่งเดียวของเรานะครับเป็นผู้ชนะจากมงลงไปเลยในค่ำคืนนี้คุณบีพักผ่อนแล้วล่ะชื่ออะไรครับ คุณเอ ตอบเอชื่อก็ชื่อเอจะรับของรางวัลเลย
แหมสวัสดีครับ